สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 มีนา 2568 นะฮะวันนี้จะพาเพื่อนมาแต่งดอกทุเรียนฮะเป็นปีเอ้ยแต่งลูกทุเรียน <laughs> เป็นปีแรกนะครับที่ผมได้แต่งลูกทุเรียน ตั้งแต่ทำระบบ ธาตุอาหารครบก็คือทำปุ๋ยใช้เองฮะจากที่เคยทำอินทรีย์มา 100%คือ ก็ได้มาแต่งลูกทุเรียนปีนี้ที่มีลูกทุเรียนให้ได้แต่งแล้วมีทุเรียนหลายรุ่นมากฮะก็เป็น ตามธรรมชาตินะปีนี้ก็อุปสรรคอะไรเยอะแยะหมดเลยฮะปีนี้พาเพื่อนมาแต่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ฮะ ก็ตอนนี้ลูกอยู่ประมาณนี้ผมจะแต่งไป เรื่อยๆนะจะไม่ได้แต่งทีเดียวนะฮะ <coughs> มันจะใช้บันไดขึ้นไปแต่ง ก็จะมีกรรไกรยาวด้วย นี่ฮะกรรไกร ปุ๊บ ก็จะแต่งออกเป็นบางช่วงนะฮะ วันนี้พาเพื่อนมา แต่งลูกทุเรียนนะครับคุณจะติดหมดอย่างนี้ไม่ได้ครับ <laughs> แต่ก็ยังมีอีกหลายอุปสรรคนะยังไม่ได้ใช่ว่าอย่างนี้แล้วจะติดทั้งหมดนะฮะ ก็เลือกไม่ถูกเลยนะฮะเยอะมาก <laughs> ก็แต่งไปแล้วกันนะฮะเป็นช่วงๆไป จริงๆต้นนี้มันจะไว้ไม่ได้เยอะใบมันก็น้อยอยู่ฮะตามสภาพมันโดน อะไรหลายๆอย่างนะ จะเลือกรุ่นไปเลยนี่ฮะจะเอารุ่น ลูกที่ใหญ่ที่สวยเนี่ยที่บานโดนฝนเนี่ยนะรุ่นเนี้ยตั้งแต่ช่วงวันที่10มั้งที่บานนะฮะ ก็จะแต่งออกไปเลย นี่ คีบไปออกพอประมาณคือไม่ได้แต่งทีเดียวขาดนะ ก็จะแต่งหลายรุ่นนี่ฮะ ผมก็จะคีบไปประมาณนี้ อันนี้คือแต่งเบื้องต้นไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็จะมาแต่งอีกทีนึง ก็จะแต่งดูขั้ว คือก็แต่งไปตามสภาพลูกอะผมไม่ได้เลือกว่าขั้วนู้นขั้วนี้นะ ก็แต่งไปพอประมาณ ให้เขาออกไปสักหน่อยนึงรุ่นนี้ เป็นรุ่นๆไป เนี่ยสวยทั้งสองลูกเลยแต่รุ่นนี้บิดหน่อยก็ออกไปก่อน รุ่นนี้ก็กลางเล็กหน่อย ก็เดี๋ยวจะมาแต่งอีกสักทีนึงนี่ฮะลูกนี้ก็สวย สวยทุกลูกอะ <laughs> สวยทุกลูกเลย นี่ ก็จะแต่งไปสักช่วงนึงก่อนนี่ฮะหนามก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมทุเรียนที่ผมไม่พ่นยา ฆ่าแมลงถามว่าหนามจีบไหมนี่ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคไหมฮะ เห็นไหมครับนี่ทุกลูกเลยเห็นไหมนี่ เห็นไหม ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ คือถามว่าถ้าเราทำได้ขนาดนี้แล้วจะไปเอาอะไรครับผมไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว มันไม่มีทางให้ไปแล้วแล้วทุเรียนผมก็ไม่ได้พ่น ยาฆ่าแมลงและปุ๋ยผมก็ทำเองทั้งหมดนี่ฮะ ช่วงนี้แทบไม่ได้พ่น ลูกเลยนะไม่ได้พ่นใบเลย จะให้ทางดินมากกว่าให้ตัวชุดฮิวมิกกับตัว สูตรปุ๋ยที่ทำเอง สูตรปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเอง ก็คีบออกไว้ อันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลัง เนี่ยก็ทำมันทำได้ขนาดนี้ฮะผมก็ พยายามทำให้เพื่อนเห็นแล้วต้นทุนผมลดได้จริงๆนี่ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะ สนใจตามผมแค่ไหนฮะ เพราะหลังๆก็ช่องผมคนติดตามน้อยน้อยมากเลย ผมก็เสนอแต่ความจริงออกไปฮะที่ทำออกมาจากที่สวน แล้วปีไหนมันดีผมก็บอกอย่างปีนี้อ่ะปีนี้ดีผมก็บอกว่าดีฮะเพราะผมให้ธาตุอาหารครบเหมือนเพื่อนๆแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสาร ทุเรียนไม่ได้ทำสารแล้วทุเรียนก็ผมไม่ได้พ่นยา คือทำอย่างให้เห็นว่าเนี่ยมันมี แนวทางที่ทำได้นี่ฮะทุเรียนไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงทุเรียนที่ไม่ได้ทำสาร ทุเรียนที่ให้ธาตุอาหารจากการที่เราทำขึ้นมาเอง แล้วมันสมบูรณ์ออกมาขนาดนี้ ผมก็โอเคแล้วนะฮะ ดู ก็จะมีต้นนี้ดกแต่ต้นอื่นก็ไม่ได้ดกเท่านี้แต่ก็ได้แต่งต้นหน้าบ้านก็ได้แต่งเหมือนกัน แต่ก็มีให้แต่งพอประมาณนะ ก็มีให้แต่งพอประมาณนี่ฮะ นี่ก็ดูของบนนี่อีกบานเลย ปีนี้ ก็ถือว่า สิ่งที่เราทำแล้วออกมาตอบโจทย์ก็ อยากเอามาถ่ายทอดเผยแพร่ แต่ว่ามีปัญหาไหมทุเรียนผมก็มีปัญหาช่วงดอกอย่างเงี้ยดอกแตกนะโดนฝนดอกแตกร่วงแต่ก็ร่วงไม่เยอะ มีสลัดเพราะเราให้น้ำไม่พอที่เราสังเกตคือถ้าเราให้น้ำไม่ถึงเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่อง ดอกแตกตรงนี้ส่วนหนึ่ง นี่ฮะก็ พอแต่งออกมาแล้วอยู่ประมาณนี้นี่ฮะอันนี้ผมแต่งไปก่อนนะรอบแล้วนะ แต่งลูกบิดๆออกไปตอนที่กำลังขึ้นลูกฮะ แล้วก็มาแต่งชุดนี้อีกทีนึงฮะ ก็ แล้วเดี๋ยวก็แต่งอีกก็คือแต่งเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแต่งออกอีก เพราะว่าลูกมันแบบไงคือเรา มันเยอะนะ เราก็ค่อยๆแต่งก็เผื่อสลัดเผื่ออะไรด้วย ด้านล่างผมก็แต่งไปชุดนึงแล้ว ถามว่าติด ถึงข้างล่างฮะเดี๋ยวนี่ อันนี้ผมก็แต่งแล้วแต่งไปพอประมาณแล้วก็จะเลือกทรงอย่างนี้ไว้ เนี่ยอันนี้จริงๆไม่สวยเนี่ย แต่เวลาขึ้นเนี่ยเขาอาจจะ บิดไปอีกมันอาจจะ กลับมาสวยอีกก็ได้นะผมก็แต่งออกไปทิ้งแล้วก็มีสลัดมีอะไรปกติของเขา นะ แต่ว่า เราก็ต้อง แต่งช่วยอะไรเนี่ย เห็นไหมด้านล่างอย่างเงี้ย เราก็ออกบ้าง อันนี้2ลูกเดี๋ยวให้เขาช่วยอัดขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งออกลูกนึง กิ่งนี้ก็จะไว้ได้สัก 3-4 ลูกผมก็จะไว้อยู่ ประมาณนี้กิ่งนี้ก็จะไว้ได้ไม่กี่ลูกเนี่ย กิ่งนี้ก็จะไว้ได้สัก 3-4 ลูกเหมือนกันนี่ฮะ ก็ดูแต่แนวทาง แล้วก็ดอกของผมมีหลายรุ่นรุ่นนี้กำลังบาน มีบานโดนฝนไปช่วงวันที่7ที่8วันที่มันตกวันที่8นะเนี่ยบานโดนฝน ก็มีฮะแล้วก็จะมีรุ่นนี้ แล้วก็ ไอ รุ่นที่ จริงๆอะมันรุ่นเดียวกันเนี่ยรุ่นนี้แต่ว่าพอเวลาเขาสลัดแล้วได้กลับเป็นใหญ่เนี่ยมันรุ่นเดียวกันดอกเดียวที่ผมแต่งต้นนั้นอ่ะรุ่นเดียวกัน เนี่ยสองกิ่งเนี่ยกิ่งเนี่ยพอโดนฝนมันโดนฝนไงมันบานโดนฝนแล้วโหสลัดพรึบเลยตรงเนี้ยดอกเยอะมากเลยแล้วขึ้นลูกเลย เนี่ยแล้วอันเนี้ย เนี่ยรุ่นเดียวกันนะแต่เล็กกว่า แล้วทรงไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ย ดูปิดไปเลย เนี่ยทรงแบบขี้เหร่ อย่างเงี้ยทรงขี้เหร่มากเลย เนี่ยดูอันนี้มันจะทรงสวยแค่ลูกนี้เนี่ยลูกนี้ก็ไม่สวยแล้ว แล้วก็จะมีทรงนี้ นี่ อันนี้ก็ประมาณนี้นี่ฮะ อันนี้ก็ติดแล้วนี่ก็แต่งไปเรื่อยอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาออกมันเป็นเป็ด ก็ต้องเอาออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องแต่งออกอีก แล้วก็ด้านบน มันก็มี2รุ่น3รุ่น เนี่ยอันนี้ก็แต่งไปทีสองทีละ นี่ฮะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องแต่ง ต้องเลือกเนี่ยอาจจะได้2ลูกนี้ ลูกนี้ก็เดี๋ยวต้องเอาออก แต่ให้ก็ดึงไปก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยคู่นี้ก็สวยข้างบนก็โอเคอยู่ เราจะแต่งวันนี้ก็จะแต่งก็ใส่ปุ๋ยเพราะว่า มีโอกาสฝนจะตกอีกทีวันนี้ที่11เนาะอาจจะมีฝนลงช่วงเย็น นี่ฮะ อันนี้เป็นกระดุมโหเอ้ยก้านยาวนี่ฮะก้านยาวสวยมากเลย ก้านยาวผมจะไว้เป็นพวงเลยนี่ฮะก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ใบน้อยแต่ก็ค่อยๆทำใบก็มีการแตก ใบอ่อนแล้วผมไม่ได้เบรกไม่ได้อะไรก็จะเติมปุ๋ยเติมอะไรก็จะให้ เขาเป็นใบอ่อนเพื่อที่ให้ระบบรากเขาดึงขึ้นมาช่วย นี่ฮะ อันนี้ต้นแบบ เป็นใบอ่อนทั้งต้นเลย แต่ก็แตก แต่ก็มีลูกอยู่นี่มีลูก ก็เป็นรุ่นนี้นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ แต่กิ่งเดียวกิ่งนู้นอีกกิ่งแล้วก็กิ่งล่าง กิ่งล่างลูกนึง <laughs> นี่ปีนี้ทุเรียนออกเกือบหมดเลย ทรงสวย <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่ปีนี้ จริงมันมีรุ่นมะเขือพวงอะไรออกมาอีกนะ วันนี้ก็พาเพื่อนมาดูแนวทางการแต่งลูก ทุเรียนของผมแล้วก็มาดู ดอกทุเรียนที่มีปัญหาไหมถามว่ามีปัญหาฝนตกช่วงวันที่7เนี่ยฮะ ดอกตูมที่กำลังจะบานเนี่ยแตกแล้วมีสลัดนะเนี่ยสลัดร่วงไปบานเลยเนี่ยฮะ สลัดร่วงเลยแต่ก็ยังอยู่ก็อยู่ชุดที่อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะบานคืนนี้ก็มี แล้วก็บานไปแล้วก็มีเนี่ยก็สลัดนะไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเราให้น้ำมาน้อยมันเจอฝนเข้าไปทีเดียว มันเหมือนระเบิดอะเหมือนเงาะแตกอะฮะเหมือนเงาะแตกอะเหมือนกันพอโดนนะ โดนฝนแล้วถ้าเราไม่ได้ให้น้ำไว้เนี่ยหรือให้น้ำไว้น้อยเนี่ยผมก็ให้น้ำไว้นะแต่ให้น้อย พอให้น้อยเนี่ยมันดูดน้ำฝนเข้าไปเนี่ยมันก็ระเบิดเลย มันก็ทำให้ดอกแตกแล้วก็มีการสลัดมีการอะไรเงี้ย นี่ฮะ แต่ก็ยังอยู่ไม่ได้สลัดหมดทั้งหมดนี่ฮะ ถามว่ามีปัญหามันก็มีไอ้ตรงที่ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีแล้วผมก็เลยตัดหญ้าด้วยเพราะปีนี้ที่เรียกว่าจะไม่ตัดเนี่ยจะเลี้ยงหญ้าไว้อย่างนี้ฝนมันมาเยอะ ก็เลยตัดให้เป็นปุ๋ยช่วยไปทิ้งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะ หว่าน ตัวสูตรแห้ง824ที่ผสมกับมูลวัวให้หว่านลงไปเนี่ย อันนี้เป็น หลงลับแลหลินลับแล ที่ลูกเหมือนมะเฟืองจะบานคืนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมก็จะมาปัด จะเริ่มบานคืนนี้แต่ไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่าเนี่ย กลัวไอ้จังหวะมันจะได้พอดีเลยตอนออกบานเนี่ยจะเจอฝน เนี่ยต้นนี้ไม่สวย <laughs> ดูลูก <laughs> ไปอีลุงตรงนั่งหมดเลยบิดเบิดโหเป็นบัวลงบัวลิงแหลกเลย <laughs> ช่างมันฮะก็คือให้มีลูกไว้ก่อนเนี่ย มาก็อะไรดูดีๆอ่ะแต่พอสักพักก็ไปฮะ เพราะว่ามันแตกไปอ่อนตลอดแล้วก็เราก็เติมปุ๋ยเติมอะไรตลอดแล้วก็มันมีลูกมีหลายรุ่นด้วยเลยลำบากหน่อย ฮะ อันนี้โซนหลังบ้านโซนหน้าบ้านก็ขึ้นลูกใหญ่แล้วลูก ไปเท่าลูกบอลเล็กๆแล้วนี่ฮะ อันนี้ก็จะมาแต่งต้นเนี้ยเยอะหน่อยก็จะแต่ง ออก ไปเรื่อยๆแต่งประมาณ3 รอบ 4 รอบฮะ ค่อยๆแต่งช่วยแล้วก็ให้อาหารทางดิน ผมก็จะหว่านทางดินลงไปเนี่ยมูลวัว ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมมูลวัวผม นี่ฮะ เนี่ยก็จะใส่อย่างเงี้ยเวลาตัดแล้วมันจะเจอ เดี๋ยวก็จะขึ้นอินทรีย์วัตถุดอกเดิมผมก็ใส่ลงไปไม่ได้ออกไปไหนนะ ดอกก็เพราะนั้นก็จะเป็นปุ๋ยเนี่ยเกิดเชื้อลงเชื้อราก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรเพราะมันก็จะย่อยพวกจุลินทรีย์ฮิวมัสก็จะย่อยเป็นปุ๋ยไปเลยนี่ฮะ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆว่าเป็นแนวทางที่มั่นใจได้ว่าในแนวทางการทำปุ๋ยใช้เองโดยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ทำสาร ก็สามารถทำทุเรียนออกมาได้ฮะแต่ว่าเราก็ให้ธาตุอาหารเหมือนชาวบ้านเขาแต่เราให้น้อยโดยการทำปุ๋ย หมัก7 วันแล้วใช้ได้เองแล้วก็บวกกับน้ำ มูลวัวที่เราเติมอากาศแล้วก็ พ่นไปกับดินมั่งปล่อยไปกับระบบน้ำมั่งพ่นทางใบมั่งอะไรแล้วแต่เนี่ยเราทำได้ เพื่อที่จะป้อง เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้ทุเรียน และให้เขาไปป้องกันแมลงเอาเองนะตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่า มันจะได้แค่ไหนแต่ว่าถามว่าออกมาแล้วนะมันทำให้ ออกมาได้ประมาณนี้ใบเก่ายังอยู่ใบใหม่ก็เริ่มออกมาเพราะมันสลัดไปชุดหนึ่งแล้วแต่ใบพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมใบที่มีปัญหาที่อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามันแห้งต่ออะไรต่อนะแต่ก็ มันก็เป็นในช่วงที่มีน้ำค้างมีอะไรอะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ปกติแต่มันก็สามารถจะ สังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้เพราะทุกใบเนี่ยผมสังเกตว่า ทุเรียนที่ใบน้อยกลับกลายเป็นว่ามันดึงให้ลูกขึ้นได้ เพราะว่าอะไรมันโดนแสงทุกใบ พอใบน้อยหลอมแหลมหลอมแหลมในช่วงที่เป็นลูกเนี่ยทำให้ทุกใบเนี่ยพอเวลาแดดออกมาเนี่ยเขาทำงานทั้งหมดทุกใบเลยนะไม่มี ใบไหนขี้เกียจไม่มีใบไหนที่ไม่ได้ทำงานเพราะว่าอะไรถึงใบมีน้อย พื้นที่ใบเขามีน้อยโดนไหม้มั่งอะไรบ้างแต่ตัวสีเขียวที่เขาเนี่ยเขาก็ยังทำงานอยู่ เพราะมันถ่ายใบมันก็ต้องรู้ตามธรรมชาติของเขามันก็ต้องรู้นะว่าเฮ้ยถ้าใบหนาไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาแดดออกมามันก็ไม่ลงครัวมันทำงานไม่ได้บางตัวมันไม่โดนแดดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นดึงอาหารแต่เนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยใบมันน้อยจริง แต่ก็มีการแตกใบนะผมก็จะค่อยๆเติมอาหารไป ใบน้อยแต่โดนแสงเนี่ยแสงก็ส่งถึงโคนถึงอะไรลำไรลำไรตลอดเลย แต่ลูกมันขึ้นลูกมันขึ้นแล้วลูกไม่ได้สลัด เนี่ยฮะปิงขั้วเนี่ยใหญ่ ลูกก็ไม่ได้สลัดแบบน่าเกลียดคือสลัดตามปกติแล้วเราก็ต้องแต่งออกช่วยเนี่ยฮะน้ำเหนิมก็ถี่ออกมานี้เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนะส่วนหนึ่งเนี่ยทางใบผมไม่ได้พ่นไม่ได้อะไรแล้วผมจะเติมทางดินตอนนี้นะผมจะเน้นทางดิน แล้วก็จะเน้นเรื่องการให้น้ำผมให้วันเว้นวันรัศมีวงกว้าง ถ้าเราให้น้ำวงแคบมีปัญหาทันทีเพราะว่าอะไรละปลายรากไม่โดนน้ำ เกิด toxic เกิดฝนเกิดอะไรลงมาปลายรากที่ไม่เคยได้น้ำแล้วได้น้ำเข้าไปปุ๊บมันสะดุ้งปุ๊บเนี่ยมันสลัดอะไรมั่วหมดเลยมันตกใจมันนะ เพราะนั้นตีน้ำไปเต็มวงไปเลยตีขว้างไปเลยไม่ต้องมาซีเรียสแล้วก็เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไรช่วยฮะตอนนี้ ผมก็คิดว่าฝนมันเยอะผมเลยตัดพอประมาณก็ไม่ได้ตัดแบบให้หมดก็คือตัดแล้วก็ยังไว้อยู่นี่ฮะ ก็ยังไว้อยู่ นะตัดพอแบบไม่ให้งูมันเข้ามาหลบหน่อยตอนเราทำงานแค่นั้นเองพอเห็นบ้างแค่นั้นเองนะ นี่ฮะ ก็เป็นแนวทางของผมนะฮะแสงมันจะส่งทั้งหมดเลยแต่ใบมันเลยหลงเหลงหลงเหลงแต่ยอดอ่อนแดงหมดแล้วนะ เนี่ยพึบหมดแล้วแต่ใบมันสีนวลสวยไหมสีมันออกแบบ คือเรามองว่าต้นมันสมบูรณ์ถึงใบมันน้อยจริงแต่อาหารในดินเนี่ยมันโดนเทขึ้นไปแล้วพอแล้วลูกที่มันอยู่ที่ต้นเนี่ยมันขยายมันขึ้นส่งให้เราได้ก็แสดงว่าอาหารเนี่ยมันพอ ลูกที่มีอยู่ก็พอด้วยไหม มันก็ถามว่าเป็นทรงของมัน ได้สวยอยู่ สุดท้ายก็ลูกก็เขียวสวยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยก็โอเคอยู่ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้ ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ในแนวทางผมก็มีอยู่ในช่องแล้ว สนใจก็ลองเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำลงให้ เพราะจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไร ผมก็เลยไม่ทำอะไรลงแนวทางผมเป็นประมาณเนี้ย <laughs> ก็ทำตามที่ผมอยากทำลง เพราะว่า บางครั้งมันก็เยอะบางครั้งก็อะไรไม่รู้ผมก็ เราทำให้ในทางที่ว่ามันง่ายแล้วแหละ มันง่ายเกินไปมันก็เหมือนไม่มีอะไรก็ เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมัน ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ไม่รู้ดิเนี่ยมันก็ออกมา ก็ตามสภาพที่เราทำมันก็งานถามว่าเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่งข้างหน้าก็โยงมานิดหน่อย แต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพอลูกเริ่มใหญ่ผมก็จะโยงผมไม่ได้โยงลูกเท่าป๋องนมผมยังไม่โยงนะผมจะรอให้ลูกเริ่มใหญ่ให้กิ่งโตก่อน พอกิ่งโตแล้วผมจะเริ่มโยงเพราะว่าผมจะได้รู้ว่าเราจะดึงกิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ถึงมันจะมีลมมีอะไรเนี่ยลูกเล็กมันถามว่าสะบัดไหมมันก็ ถ้ามันหล่นแต่ลูกเล็กก็ลูกใหญ่อย่าไปหวังเลยเพราะงั้นเนาะมันก็ ต้องอยู่ของมันอ่ะเราก็ต้องให้เขาเรียนรู้บ้างอะไรส่วนหนึ่งถามว่าจะเจอพายุอ่ะถึงโยงแล้วมันก็มีแต่เสียหายน้อยหน่อยแค่นั้นเอง นะก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป แต่งลูกทุเรียนปีแรกนะที่มีได้แต่งนะในการทำปุ๋ยใช้เองนะครับก็ถือว่า อ่ะประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ